สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูรถแขนยาวครับแบคโฮแขนยาว เป็นรถยี่ห้อโคมัตสึครับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นโคมัตสึเหมือนกันครับ เป็น พี ซี เจ็ดสิบครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นหก กำลังตักดินขึ้นสิบล้อครับ ช่วงสวยงามครับ รูปหล่อครับทรงนี้ ทรงลูกครึ่งครับ แขนยาวมากครับ ถ้าในรุ่นแปดของของเราก็จะเป็นเบอร์หนึ่งครับคันนี้ซื้อมาเป็นคันแรก ใช้มาประมาณแปดปีแล้วครับ เจ็ดแปดปีแล้วคันนี้ ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ